วันนี้ครับมาดู Ecosystem ดีกว่านะว่าของ HUAWEI เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นครับ ไปดูกัน ถ้าคุณมีโทรศัพท์ HUAWEI ฟึบ นี่หรือ MatePad Pro เฮ้ยเป็นแท็บเล็ตที่แบบว่าชอบมากไซส์เนี้ยแท็บเล็ตไซส์เนี้ย MatePad Pro นะครับต้องมีตัวนี้ครับปึ๊บ it's a must ปึ๊บ โอ้โห นี่นะครับ MatePad Pro เนี่ยผมชอบที่สุดคือไซส์นะ มันคือไซส์ สิบหกต่อเก้า เป็นไซส์ที่แบบในฝันเลยถ่ายวิดีโอก็สวย ดูหนังก็ดี เล่นเกมก็ได้ สุดยอดอ่ะ ชอบมากเลย นี่ครับ คีย์บอร์ดก็นี่เลยครับ ปึ๊บปึ๊บคือเจ้าตัว Smart Magnetic Keyboard เนี่ยนะครับแม่งดีไซน์ดีอ่ะ วันนี้นะหลักๆที่เราบิวขึ้นมาเนี่ย เราจะมาโยงมาเพื่อดูตัวนี้กันครับนันตานขอแสงจากข้างล่างหน่อย มันคือนี่ครับ HUAWEI MateBook Series ตัวใหม่ล่าสุด เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเพิ่งได้จับ Laptop นะของ HUAWEI นะครับ MateBook สิบสี่ S Series นี่นะเอาเป็นที่แรกๆในประเทศเลยนะ เอาเรามาเปิดให้ดูดีกว่าฟุบนี่นะครับ โอ้สวยงาม เฮ้ย นี่นะครับ โอ้โหสองพี่น้อง เปิดเลยดีกว่า ว้าว ชอบมาก เพราะว่าปุ่ม power เขานะครับ มันสามารถสแกนนิ้วได้ของเรานี่เลย นี่ครับ สแกนนิ้วได้ตรงนี้ สำหรับ สิบสี่ เอส ตัวใหม่เนี่ยนะครับ มี สอง สีนะ มีสี Space Gray กับสี Spruce Green มี Spruce Green กับ Space Gray Spruce Green Space Gray คือตัวนี้ครับ ใครที่ตามหาคอมพิวเตอร์ที่แบบว่าต้องการ work from home นะ เรียนหนังสือหรือเล่นเกม ผมชอบความกล้าของ HUAWEI นะ เขาทำให้เจ้าตัวนะ touch screen ได้ ปุ๊บ touch screen อย่างนี้นะครับ เลื่อนไปมา เนี่ย ลื่นมากอะแดปเตอร์ของเขาสามารถชาร์จมือถือชาร์จคอมพิวเตอร์แล้วก็ชาร์จแท็บเล็ตได้นะฮะ เป็น ยู เอส บี-C นะ พวกเนี้ยไอ้พวกมือถือพวกแท็บเล็ตเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายมาก ผมเคยมีจอใช่ไหมรีวิวจอให้ดูเนี่ยวางอยู่ตรงนั้นนะฮะ จอนี่คือวางบนฐานปุ๊บพวกขึ้นจอเลยชอบมาก ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่ามันสามารถเล่นแอปพลิเคชันบนมือถือเล่นบนคอมได้ ยกตัวอย่างเกมที่เขาว่ากันนะ Free Fire เล่น Free Fire บน Laptop ได้นะครับ นี่ มาแล้ว นี่ครับ มันคือเรียกว่า App Multiplier นะครับ Cross Device Control มาดูความสว่างจอนะครับ เปิดขึ้นมา จอสว่างใช้ได้เลยนะดูสิ ตัวนี้นะเนื่องจากว่าน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสี่สาม กิโลกรัมนะ ยังไม่ถึงโลครึ่งเลยนะฮะ น้ำหนักดีมาก มันค่อนข้างพรีเมียมทีเดียว ผมชอบมาก วัสดุไม่กิ๊กก๊อกเลยนะฮะ เบา ขนาด สิบสี่ นิ้วเนี่ย มันเป็น sweet spot นะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กใหม่ๆ สิบสี่ นิ้วทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ จอนี้นะครับ สองจุดห้า เค HUAWEI Full View Display เนี่ยนะครับ หน้าจอแบบ Touch Screen นะ มันให้ความชัดมากกว่าจอความละเอียดสูง Full View ทั่วไปนะครับ คือจะดูเนื้อหาเพิ่มขึ้นได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับอัตราส่วนแบบ สิบหกต่อเก้า แบบเดิม สิบหกต่อเก้า อ่ะ ดูหนัง สามต่อสอง อ่ะ ดูรูป รูปภาพในกล้องดิจิตอลส่วนใหญ่มันจะ สามต่อสอง จอแสดงผลสีสดใส หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี Color Gamut หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี จอความสว่าง สี่ร้อย nit Contrast Ratio หนึ่งพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง ตอบโจทย์สายงาน Production Refresh Rate เนี่ยมันก็คือความลื่นไหลในการเราใช้งานเนี่ยนะ Scroll Page หรืออะไรต่างๆเวลาเราทำเล่นกงเล่นเกมหรือทุกอย่างมันมีผล มันได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์กับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นี่ก็ถือว่าค่อนข้าง flow มาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะประหยัดแบตนะฮะทำอะไรที่มันไม่ต้องอะไรมากเนี่ย ก็ลดเหลือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็บวก R นะ มันจะเปลี่ยน refresh rate ก็ประหยัดแบตได้มากขึ้น มันมี ที ยู วี Rheinland นี่นะ ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ มันคือลดแสงสีน้ำเงินที่เป็นอันตรายไง เวลาเราเล่นนานๆมันจอจะไม่ปวดตา มันจะมีการเขาเรียกว่าปรับแต่งความสว่างอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็สามารถมองเห็นหน้าจอได้ชัดเจนเลย เวลาอยู่ใต้แสงแดด HUAWEI นะครับเขาบอกเขาออกแบบใหม่มา Soft Landing Soft Landing นี่ครับดูนะเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ HUAWEI นะครับ มันจะกดปุ่มได้ลึกนุ่ม เหมือนพิมพ์ลงบนสปริง ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เหมือนพิมพ์บนสปริงจริงไหมเดี๋ยวดิ มันไม่ค่อยเหมือนสปริงอ่ะแต่มันนุ่ม มีพอร์ต input หลายอย่างนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี-C Thunderbolt แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้ามิลลิเมตรแจ็คนะฮะ headphone jack มี Thunderbolt นะ fast charge ได้ หกสิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ สเปคที่เขาเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะบอกสเปคเวอร์มา ตัวนี้เขาบอกทำงานได้ถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง งานในที่ก็คงแบบว่าเป็นงานทั่วไป เขาบอกถ้าเล่น Full เอช ดี เนี่ยปกติเวลาเขา test เขาก็จะเล่นหนังนานๆดูว่าแบตมันหมดแค่ไหน ตัวนี้เขาบอกเล่นหนังได้ สิบสาม ชั่วโมงเลยกี่เรื่องวะเนี่ย โอ้โห ดูซีรีส์ สิบสาม ตอนได้นะครับ Wi-Fi ระบบ Wi-Fi ปิ้ง สามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้เร็วกว่าเดิมนะครับ เมื่อก่อนเร็วเท่านี้ปื๊ดเดี๋ยวนี้ตัวใหม่ ปึ้งชงตลอดแตกเลย Wi-Fi เร็วเนี่ยมันไม่ใช่แค่โหลดเร็วนะ เล่นเกมก็เร็วเกมก็เล่นออนไลน์ เดี๋ยวนี้ใครก็เล่นเกมออนไลน์ทั้งนั้นใช่ไหมครับ เพราะเวลา conference กันเดี๋ยวนี้เวลาผมประชุมงานเนี่ยนะ โอ้โหแบบพี่ตะกี้กระตุกมากฮะมาไม่ทันฮะ Wi-Fi แรงไม่พอนะครับ ก็เจอปัญหานี้ได้ ตัวนี้ไม่มีหมดนะครับตัดไป เจ้าสแกนนิ้วเนี่ยนะครับ กดสแกนนิ้วเข้าไปปุ๊บไม่พอยังมีสแกนใบหน้า ซึ่งสแกนใบหน้าเขาบอกว่า เดี๋ยวใช้รูปถ่ายก็ได้ ไม่ได้ครับ มันรู้ครับเป็นรูปถ่าย เรื่องความเร็วนี่นะครับใช้คอมตัวนี้ขึ้นมาเลยครับ ขอกราฟิกสวยๆหน่อย ฟอนต์นี้ไม่เอา ฟอนต์นี้ไม่เอา ฟอนต์นี้ เอาถอยกลับไปนิดนึง อ่ะ อันนี้ใช้ตัวนี้ มันใช้ processor Intel H Series นะครับ พบในคอมพิวเตอร์เกม Generation สิบเอ็ด Intel Core i เจ็ด นี่นะ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เอช มันเป็น Generation ล่าสุดนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่น สิบสี่ ตัวนี้อ่ะมันไม่ใช่แบบสุดยอดคอมพิวเตอร์ เพราะราคามันดีมากนะครับ แต่มันสมราคาเรื่องเสียง HUAWEI Sound ดีไหม มันใช้เทคโนโลยี HUAWEI Sound นะครับ มีลำโพง สี่ ตัว มีไมค์สี่ ตัว เจ้าตัวนี้นะครับ มีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า เอ ไอ Noise Cancellation ตัวนี้นะมันช่วยตัดเสียงรบกวนเวลาทำงานข้างนอกครับ ร้านกาแฟไปกิน Starbucks มันมีตัวนี้ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษ Personal Voice Enhancement นะครับ เป็นตัวเพิ่มเสียงของเราเนี่ยเพื่อเวลาเราคุยกันเนี่ยเสียงมันจะคมชัด ตัดเสียงไม่พอมันจะทำให้เสียงเราคมชัดเหมาะกับการซูมในที่ที่ไม่พึงประสงค์ ตัวนี้นะครับเป็นแล็ปท็อประบบ Windows นะครับเป็นตัวแรกเลยที่ sync กับแอปพลิเคชันมือถือได้นะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Huawei App Gallery มันเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมจำลอง BlueStack Emulator นะฮะหรือ Nox พวกนี้มันไม่ต้องใช้ HUAWEI Share นะครับคือการที่เจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถแชร์เขาเรียก collaborate กัน หรือเขาเรียกว่า Huawei Share Multi Collaboration Screen เนี่ยนะมันเป็นไงรู้ไหมมันสามารถทำงานร่วมกับแท็บเล็ตนะครับแชร์หน้าจอกันแม่งแชร์กันแบบหมดเลยอ่ะมันลิงก์กันหมดนี่คือข้อดีของ HUAWEI ไง HUAWEI เขาแคร์ตรงนี้มากนะครับ Huawei MateView นี่นะเอามือถือแชร์กับจอเปล่าๆได้อะโดยไม่ต้องต่อสายอ่ะมันจะ sync เป็นหนึ่งเดียวกันเลยโคตรเจ๋ง ให้คะแนนดีกว่านะครับ สเปคอย่างนี้นะ ราคาเนี่ย ผมให้ แปดเต็มสิบ Material ที่ใช้นะให้ แปดจุดห้า น้ำหนักให้ เก้า เลย เสียงนะครับลำโพงสี่ตัวไมค์สี่ตัว เอาไปเลย แปดจุดห้า สเปคจอผมให้มัน แปด แต่การที่มัน touch screen ได้เนี่ยให้ แปดจุดห้า เลย ชอบความจุของแบตเตอรี่เอาไปเลย เก้าจุดห้า นะครับ ที่ชอบเรื่องการที่ multi collaboration screen ได้เนี่ย อันนี้พูดจริงเป็นเอกลักษณ์ของ HUAWEI ไป เก้าเต็มสิบ เลยชอบมาก ใครเหมาะกับตัวนี้นะครับ ใครที่มีอะไรเกี่ยวกับ HUAWEI เนี่ยเหมาะมาก มีโทรศัพท์แล้วมีแท็บเล็ตแล้วนะเหมาะมากเลย graphic designer นะฮะ editor นะครับ interior design YouTuber หลายๆคนนะครับเหมาะกับเจ้าตัวนี้นะ น้องมังของผมก็เหมาะเหมือนกันครับ น้องมังนี่ แต่มันเหมือนรู้กลุ่มมันนะ มันสีมันมาหล่อ สอง แบบเลย สีอะไร ใครตอบได้นะครับ ใครตอบได้ไม่มีรางวัลให้ฮะ Space Gray กับ Spruce Green ใครซื้อเจ้าตัวนี้มานะ รับประกัน สอง ปีนะครับ พร้อมกับ Door to Door Service ถ้าเป็นตัว สิบสี่ เอส นะครับ รุ่น สิบเอ็ด Gen Intel นะครับ Core ไอ เซเว่น เอช RAM สิบหก กิก หนึ่ง เทราไบต์นะฮะ มัน ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบรุ่นที่ใช้ Core ไอ ห้า นะฮะ RAM แปด กิกเนี่ย ความจุ ห้าหนึ่งสอง เนี่ย มันจะตกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าใคร pre-order ตัวนี้นะ ก็จะมีของแถมให้ด้วยครับ หูฟัง HUAWEI FreeBuds Pro นี่นะ อันนี้ปิ้ง มูลค่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาไปเลย เริ่ม ยี่สิบแปด ตุลาถึง สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ดู detail ข้างล่างได้เลย หรือใครอยากจะติดตามโปรโมชั่นดีๆนะของ HUAWEI ไปดูได้นะครับที่ HUAWEI Mobile Facebook Fanpage นะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะ สิบ ปีแล้วนะ สุดยอดสำหรับวันนี้นะครับ Session
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายถ้าคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู